สวัสดีครับทุกคนพบกับเพจสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูต้น เสน่ห์จันทร์แดงโกเมนนะครับ วิธีการดูแลนะครับ การบำรุงนะครับ แล้วก็การรดน้ำเขานะครับว่า เราจะทำการดูแลรดน้ำเขายังไงนะครับทำให้เขาเนี่ยออกใบใหม่นะครับสวยๆเขียวๆนะครับนะ เดี๋ยวไปดูวิธีการดูแลของผมเลยครับ ครับสำหรับเสน่ห์จันทร์แดงโกเมนนะครับนะผมจะรดน้ำเขานะครับ ไม่ได้รดทุกวันนะครับ แล้วเวลารดน้ำนะครับ ผมจะรดใส่ที่กระถางนะครับ อย่างนี้นะฮะ ผมจะไม่รดให้โดนใบเขานะครับ การที่เรารดลักษณะนี้จะช่วยป้องกันนะครับ ไม่ให้ใบเขาช้ำหรือว่าใบเขาไหม้ได้นะครับ ก็จะทำให้ใบของต้นเสน่ห์จันทร์แดงโกเมนเนี่ยสวยนะครับ แล้วก็ ไม่ไหม้ไม่เหลืองนะครับนะ เราจะรดลักษณะนี้เลยนะฮะแล้วก็ดินที่ปลูกนะครับ ผมจะใช้ มะพร้าวสับนะครับ ผสมกับดินถุงธรรมดานะครับ แล้วก็เราจะเน้นที่มะพร้าวสับให้มากกว่าดินนะครับ ซึ่งจะทำให้ดินเนี่ยสามารถระบายน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้เปลือกไข่นะครับนะฮะเนี่ยเปลือกไข่ เป็นปุ๋ยเปลือกไข่โรยที่หน้ากระถางหรือว่าผสมกับดินได้เลยนะครับ จะช่วยเพิ่มแคลเซียมให้กับต้นไม้นะครับ ดูที่ลำต้นของสีเขานะครับ จะสีค่อนข้างที่จะเข้มนะฮะสีแดงเข้มแล้วก็สวยมากนะครับ ใบของต้นเสน่ห์จันทร์แดงโกเมนเนี่ยลักษณะใบเขาจะเป็นสีเขียวนะฮะแล้วก็เป็น วงกลมนะฮะใบเขาจะงุ้มลงนะครับ ปลายใบจะงุ้มนิดนึงนะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์แดงโกเมนนะครับจะกลมๆนะฮะค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ สำหรับต้นเสน่ห์จันทร์แดงโกเมนนะครับ มีความเชื่อว่าใครปลูกไว้ที่บ้านนะครับ เลี้ยงไว้ที่บ้านเนี่ยก็จะช่วยเกื้อหนุนในการทำงานนะครับ ใครเห็นใครรักนะครับใครเห็นใครชอบนะครับ เจ้านายรักนะครับในการทำงานนะฮะแล้วเป็นว่านมงคลด้วยนะครับนะฮะเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศด้วยครับนะ ต้นเสน่ห์จันทร์แดงโกเมนเนี่ยจะไม่ชอบแสงแดดโดยตรงนะครับ เพราะว่าถ้าเจอแสงแดดจัดๆแรงๆเนี่ยก็จะทำให้ปลายใบเขาไหม้นะครับ หรือใบเขาไหม้ได้นะครับ ผมก็จะตั้งวางเขาไว้ตรงในร่มนะครับ ให้เขาเจอแสงแดดอ่อนๆช่วงเช้านะครับนะ ต้นไม้ของเราก็จะสวยสดงดงามนะครับ นะฮะผมก็จะวางไว้ลักษณะนี้นะฮะให้เขาเจอแสงแดดจากด้านนอกส่องเข้ามานะครับ ก็ไม่ได้เจอแสงแดดแรงๆโดยตรงนะครับ ใบเขาค่อนข้างที่จะเขียวนะฮะสวยมากนะครับ บางคนนะครับปลูกเลี้ยงดีนะครับใบเขาจะใหญ่มากนะครับ ในคอมเมนต์นะครับโอ้โหค่อนข้างสวยทุกคนเลี้ยงต้นไม้กันได้สวยมากเลยนะครับสำหรับต้นเสน่ห์จันทร์แดงนะครับ เห็นส่งรูปมาเยอะแยะเลยนะฮะก็ เป็นต้นไม้มงคลที่น่าสะสมน่าเลี้ยงนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ